ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาเรียนสักลายมือกันนะคะ ที่สถาบันเดอะดีว่าพี่ตุ้ยตุ๋ยเนี่ยนะคะเคยมาเรียนแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบนี้มาทบทวนนะคะที่มาจากหาดใหญ่นะคะ
ค่ะทบทวนค่ะ
พี่ตุ้ยตุ๋ยนี่เป็นครูสอนสักคิ้วอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นระดับอาจารย์อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือมาเรียนเพิ่มเติม เพราะว่านักเรียนทางหาดใหญ่นะคะ ก็สนใจเรื่องการสักลายมือ แต่การเดินทางไม่สะดวก หรืออาจจะติดลูกติดสามีติดอะไรแล้วแต่นะคะ มาไม่ได้ พี่ระดับอาจารย์ก็ยอมอุทิศตัวเองนะคะ เดินทางมาเพื่อหาความรู้ให้กับนักเรียนของเขานะคะอ่ะพี่ตุ้ยตุ๋ยวันนี้มาเรียนเป็นยังไงบ้าง
มาเรียนวันนี้นะคะ วันนี้หนึ่งได้ความรู้เพิ่มเติมบางทีบางครั้ง มันต้องเรียนไปครั้งแรก เหมือนว่าเส้นลายมือมันจะยากอ่ะแต่ถ้าเรามาทบทวนบางทีเราอาจจะรู้ลึกกว่า แล้วก็อาจารย์มารอบนี้อาจารย์จะสอนเคล็ดลับอีกเยอะที่เรายังไม่รู้เมื่อรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็ ได้เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่สาวโคราช <laughs> นะคะพี่ยุมาจากโคราชนะคะ
คือค่ะเพื่อนใหม่ก็ได้เยอะเพื่อนใหม่ได้หลายคนค่ะ ค่ะ นี่ถ้าอาจารย์เปิดอีกรอบหน้าก็จะมาอีกค่ะ จะมาทุกครั้งอะค่ะค่ะ
ทางสถาบันยินดีมากนะคะที่มาเพราะว่าเราจะรู้สึกว่านักเรียนมาเรารู้สึกขอบคุณที่มาหาไม่รู้สึกเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ว่านักเรียนเป็นภาระค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรแล้วแต่อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมาน้องเอ๋จะคิดยังไง
ที่
น้องเอ๋จะยังไง น้องเอ๋ไม่มีเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าปกติเรื่องพวกนี้ข้าวเราต้องกินทุกวันอยู่แล้วถูกไหมคะเพิ่มกินอีกกล่องหรือ2กล่องมันก็เป็นเรื่องปกติน้ำเราต้องกินทุกวันอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องเกรงใจเลยมาได้ตลอด
ค่ะ ไม่ที่นี่ที่ชอบที่นี่เพราะว่าที่นี่เห็นแบบว่าเป็นแบบครอบครัวน่ารักเจ้าของสถาบันน่ารักมากเป็นครอบครัวเป็นกันเอง
นะ
ค่ะน่ารักค่ะ
คะ อันนี้พี่ยุนะคะ
ค่ะ
พี่ยุเนี่ยเอ๋เพิ่งเจอเพราะว่าเป็นพี่สาวพี่ปูเนาะไม่เคยเจอกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่รู้ว่าน้องสาวเนี่ยทำธุรกิจสปานวดใช่ไหมคะตัวพี่ยุทำอะไรคะ
ค่ะ พี่ยุ้ยรับราชการค่ะ
อ๋อราชการเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ค่ะ พี่ยุ้ยเป็นรองปลัดเทศบาลค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะพี่ยุแต่เห็นก็มีโปรไฟล์แต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นคนชอบเรียนรู้หลายๆอย่างเลยอะค่ะ พี่ยุ้ยเรียน
เรียนรู้นะคะ
รู้เยอะมากค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเป็นอาชีพเสริมค่ะ
อันนี้วันนี้มาเรียนได้เลยมั้งคะพี่ยุ
โอ้เป็นศาสตร์ที่พี่ยุไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะค่ะ แล้วมาก็ โอเคอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจนะคะศาสตร์ทางนี้อะค่ะ
อย่างน้อยคนก็หลอกเราไม่ได้เอาง่ายๆนะอย่ามาบอกว่าจะสักเส้นนั้นเส้นนี้เธอจะมาหลอกฉันนะฉันรู้หมดแล้วถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะอย่าง
ใช่
ค่ะ
น้อย
ค่ะ
ใช่ใช่
เรามีความรู้อ่ะเรา
ค่ะ
ใช่
พูดไม่ได้แล้วหนึ่งเราก็ไปดูดวงให้คนอื่นได้ละ
ค่ะ
ว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ที่ได้นะคะ ก็ได้มารู้จักมาเจอกับครูเอ๋ค่ะ ซึ่งก็น่ารักสมกับที่น้องสาว ค่ะ ซึ่งน้องสาวก็บอกตลอดเวลาน่ารักมาก
<laughs> น่ารักค่ะน่ารัก
แล้วก็มาเจอได้
นี่เห็นไหมยังมาหูรอบสองหรือรอบสามก็ไม่
แล้วก็ได้มาเจอกัลยาณมิตร
ค่ะ
ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่น
ค่ะ
แล้วก็ดีใจ แล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวครูเอ๋นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จริงๆดีว่านะคะจัดงานทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งนะคะจะเป็นใคลาสเล็กคลาสใหญ่นะคะ
ค่ะ
สถาบันเราเหมือนพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าไปใครมาเคยจัดงานที่เอกจัดแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ ก็จัดได้ยิ่งใหญ่นะคะ งานมอบรางวัลนะคะได้มานะคะเป็นยังไงบ้างพูดความประทับใจให้ฟังหน่อยดีคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย ตอนนั้นที่มามอบรับรางวัลเมื่อปีที่แล้วนะคะเนี่ยครบปีพอดีแบบภูมิใจอะค่ะแล้ว รางวัลอะไรอะช่างสักคิ้วดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะภูมิใจรู้สึกว่าพอเรากลับไปมีโปรไฟล์ของตัวเองลูกค้าก็มั่นใจเรามากขึ้นโอ้โหเขาได้รับรางวัลเขามั่นใจเราค่ะ
รู้สึกว่าได้ แล้วบรรยากาศในงานรู้สึกเป็นยังไงคะ
โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ
นะคะ
รู้จักคนแบบว่า มันทั่วมันหลายวงการนะคะ
ค่ะ
ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆทั่วประเทศแล้วก็หลายๆวงการนะคะ
ใช่เพื่อนๆทั่วประเทศทั้งประเทศใช่ หลายวงการมีทุกวงการเลยค่ะตั้งแต่ดาราปล่อยสัตว์อะไร <laughs> เจ้าของกิจการได้หมดเลย
ได้หมดนะคะ จริงๆวันนี้อยากให้พี่ปูนะคะเดินเข้ามาพูดด้วยนะคะมา
ค่ะ
มานิดนึงค่ะ
พูดเล่าความประทับใจหน่อยถึงตัวน้องเอ๋หน่อยว่าทำไมวันนี้ถึงเดินทางจากโคราชมานะคะ
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา เข้ามา จุดประสงค์แล้ว
มา
มาค่ะมา
นะคะพี่ปูนี่เอ๋รู้จักหลายปีแล้วค่ะประมาณ 5 ปีได้ไหม5
ค่ะ
ปีเนาะหลายปีนะคะมากกว่านั้นนะเพราะว่าก่อนเปิดสถาบันนะคะตอนนี้เพิ่งเริ่มทำธุรกิจคิ้วใหม่ๆนะคะก็เจอพี่ปูที่งานนั้น
ค่ะมากกว่าค่ะ ค่ะ พี่ปูก็ชอบเรียนรู้
แล้ววันนั้นยังไงปะของหาย ตามหาของมีคนขโมยของก็เลยแบบช่วยกันหาอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันก็เลยรู้จักกันจำกันได้นะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้มาจากโคราชเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจค่ะเพราะว่ายินดีอยู่แล้วที่เป็นสถาบันของครูเอ๋แล้วก็เชิญชวนมารับเรียนรู้ในศาสตร์ใหม่ๆดีๆที่กำลังเป็นที่สนใจของ คนบุคคลทั่วๆไปก็เลยต้องรีบมาเรียนรู้นะคะอย่างน้อยก็ได้ทำให้ตัวเองนะคะ
แล้ววันนี้ดูลายมือเป็นบางอย่าง
สักแล้ว
ก็สักแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะแล้วเราจะเปลี่ยนดวงพลิกดวงใหม่เลย
นะคะ
นี่ช่างช่างช่าง
นะคะ
นี่ค่ะเนี่ย
เนี่ยช่างคนสักให้
อันนี้ ช่างนะคน
คนสักให้
คน
สักนะคะ
นะคะ
สักให้ค่ะ
อันนี้สักอะไรให้คะวันนี้ช่างสักอะไรให้
ให้
อันนี้
ธุรกิจ
ธุรกิจการงาน
นะคะธุรกิจการค้าวาสนา
วาสนาลาภโชคลาภแล้วก็
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มีนะคะโกอินเตอร์
ค่ะค่ะ
โกอินเตอร์เลยนะคะ
ไม่เจ็บค่ะที่นี่เขามีเทคนิคดีๆนะคะไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ
ใช่ มีครบสูตรเลย
แล้วพี่ปูจะเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง
สุดนะคะ ก็อาจจะแนะนำคนรอบตัวก่อนอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าอยากจะให้มีเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาที่ดีขึ้นดวงรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเราอาจจะมีเส้นอะไรที่จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าดวงดีขึ้นมีโชคมีลาภสมความปรารถนาได้นะคะ
พี่ปูเปิดร้านอะไรที่โคราชอีกอะจะบอกไหมคะเปิดร้านอะไรเอ่ย
ก็พี่ปูมีร้านเสริมสวยนะคะ ร้านสวยปิ๊งในโลตัสสามแยกปากนะคะ
ที่โลตัสนะคะใครที่อยู่โลตัสแถวโลตัสโคราชนะคะก็
จะต้องไปโคราชแล้ว
ใช่ถ้าอยากสักลายมือหรืออะไรนะคะเข้าไปปรึกษาพี่ปูได้นะคะ
ได้นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีร้านนวดแก้อาการนะคะ
แก้อาการด้วยนะคะ
แก้อาการด้วยนะคะเพราะว่าที่
หลายธุรกิจ
เห็นไหมคะ
หมอที่ร้านนี้ก็จะมีพวกมีประสบการณ์นะคะ50อัพขึ้นนะคะสามารถแก้อาการช่วยคุณได้นะคะเรื่องเจ็บปวดเมื่อยไม่ต้องทานยานะคะ
ค่ะ
ใครที่
แล้วก็มีชาไหม
<laughs> ค่ะมีอีกค่ะแต่ไม่เป็นไร
จริงๆมีธุรกิจ มีธุรกิจเยอะ
มากเพียงพอแล้ว
ใช่ใช่เห็นไหม
มากมายนะคะถ้าเกิด นะคะ
พอมาที่นี่จะได้เจอแบบหลากหลายอาชีพแล้วก็เหมือนเราไปเที่ยวโคราชเนี่ยเออไปหาเออใช่
เจอ นะคะ
ใช่ยินดี
ใช่ใช่
นะคะ
ยินดีค่ะยินดี
ค่ะยินดีค่ะ
คือ
ค่ะ
ไปเที่ยวได้ทั้งประเทศเลยอะค่ะมันจะเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์มากอาชีพเนี้ยค่ะอาชีพมหัศจรรย์
ค่ะ ใช่
อยู่ตรงไหนก็ทำงานได้
แล้วก็ ฝากให้คุณเอ๋นิดนึงนะคะ
ใช่
ก็สถาบันดีว่านะคะได้ใครได้เข้ามาแล้วรู้จักเจ้าของสถาบันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วคุณก็จะรักดีว่าจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
สุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณ
ยอดขอบคุณ
ครูเอ
สุดยอด
มากนะ
ครู
ค่ะ
คะ
เอสุดยอดเลย
ค่ะ
สุดยอดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ